สวัสดีครับพี่น้อง จะพาไปเที่ยวชมวัด
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไอ้สีดาแล้วอยากเว้านำ อันเพิ่นสิพาออกไปชมวัดอีกวัดหนึ่งพี่น้อง Wat Samphran นครปฐมเจ้าของก็บ่เคยพ้อเคยเห็นดอกพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ในเน็ตเพิ่นเบิ่งอยู่ในอันนี้เพิ่นเห็นเพิ่นว่าเฮาออกจากใบหยกนี่แล้วเฮาก็ไปต่อโลดเพราะว่าทางออกทางพี่อยู่แล้วว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าไปกับไปว่าซั่นดอก เพราะว่าพากันมานอนใบหยกมาอันกินลมชมวิวอยู่ใบหยกแล้ว เพิ่นก็เลยค้นหาว่าวัดอยู่ไสอยู่ใกล้ๆวัดพระแก้วก็พากันไปแล้ว ก็เลยว่าไปวัดนอกเมืองซะว่าซั่นก็เลยพากันออกมาพี่น้องมาเบิ่งนำกันวัดเพิ่นงามงามมาชมนำกันพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อ
ไอ้สีดามาไหว้พระสามพรานพี่น้อง เพิ่นเกิดวันจันทร์ว่าซั่นข้อยเกิดวันอาทิตย์ พระประจำวันเกิดขอพร ขอโชคขอลาภ
ไหว้พระแล้วขึ้นมาชมวิวข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ อันสถานที่เพิ่นก็บริการดีดีเพิ่นก็มาถ่ายรูปถ่ายหยังให้เพิ่นจัดให้เพิ่นถ่ายให้พี่น้องบ่มีผู้ถ่ายรูปให้อันพวกเพิ่นอยู่ในวัดนี่ล่ะพ่อขาวแม่ขาวเพิ่นก็มาถ่ายรูปให้เพิ่นบริการดีเพิ่นแนะนำดีอยู่พี่น้อง มาครั้งแรกเฮาบ่รู้จักหยังเนาะดอกไม้ธูปเทียน ไปบูชาเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่สิให้หยอดใส่ตู้บริจาคแล้วแต่สิใส่อันเห็นเล็กน้อยเขาขึ้นมานำเขาบ่มีเงินค่าขึ้นลิฟต์อันแม่ชีเพิ่นว่าให้เสียค่าขึ้นลิฟต์ค่าขึ้นไปไหว้ขึ้นชั้น15นี่ล่ะจ้าเพิ่นว่าให้เสียคนละ80 บาท อันผู้บ่าวน้อยสองคนเขาบ่มีเงิน เพิ่นก็ปล่อยให้ขึ้นมาอยู่ดอกเพิ่นก็บ่ว่าดอก เพิ่นก็ให้ขึ้นมาไหว้อยู่บ่มีเงินเพิ่นก็ให้ไหว้อยู่
ชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย พระเจ้าจุนโท
ทางลงพี่น้องสิลอดท้องเพิ่นลงไปเด้อย่างเอา
Drachen, das ist ja heftig. Wir sind im Drachen, ja. Der Drachen hat uns quasi verschlungen. Ui. Ja. Wahnsinn. <laughs> So verrückt. Ja. Ist immer noch. Oh, egal. 10. Ich dachte immer irgendwie Zwischenstation. 8. 6. Mhm. Okay. Mhm. Ja, ist ganz gut. Wenn sie innen sind, ja. Ja. Mhm. Dritte Etage. Zweite Etage. Scheint Ende zu sein. Da geht weiter noch der Drache, aber ohne uns. Geht's noch weiter, aber der Drache ist so.
ลงมาข้างใต้แล้วก็มาไหว้พระอีกเด้อพี่น้อง พระเพิ่นก็หลายรูปหลายองค์ หลายหลาย ธูปเทียนดอกไม้ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่สิบูชา แผ่นทองคือกันแล้วแต่สิให้แล้วแต่สิบริจาค เพิ่นก็บ่ว่า อันที่ขึ้นมีแต่ขึ้นลิฟต์นั่นล่ะแม่ชีเพิ่นบอกคนละ80ยูโร80 บาทพี่น้องบ่แม่นยูโรเด้อ ค่าขึ้นลิฟต์เพิ่นเนาะ อันดอกไม้ธูปเทียนก็แล้วแต่ศรัทธาสิใส่บ่ใส่ สิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วแต่เจ้า
แก้วมุกดา แก้วเทพา เทพไพบูลย์ มาชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง ตึก 16 ชั้น ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วย่างลงมาแล้วพี่น้อง มาชมบรรยากาศข้างล่างอีก
หลายคักพี่น้องเอ้ย จักสิไปเลาะชมหม่องใดแหน่จักสิไปหม่องใดแหน่มันฮ้อน ขนาดว่ามาแต่เช้าเด้นี่2 โมงเช้า3 โมงเช้ามาฮอดพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนมันเอา มันฮ้อนมันอยู่ดนบ่ได้ ก็เลยสิพากันออกไปพี่น้องสิกลับแล้ว อันผู้ใดบ่ทันมามาเด้อพี่น้องเด้อมาขึ้นไปเบิง ขึ้นไปเบิงชั้น15 16อันย่างลงมาย่างลงมาบ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย ไหลลูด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 ลงมาโลด คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าพ้อกันคลิปหน้าไอ้สีดาแล้วเอาโดรนแล้วบินอยู่จังเบิงอีกวิวหนึ่งวิวสูงสูงงามงามพี่น้อง